ตัวใหญ่ยาวๆครับพี่น้องเอาขอฟังราคานะครับตัวนี้อยู่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้ 93,000 ครับผม
93,000พี่น้องฟ้าวมาโลดงัวตัวนี้งัวเงินแสนแต่ว่าเปิดบ่ถึงแสนครับพี่น้อง
แม่นครับผม
93,000หูสั่นๆพร้อมแล้วก็เป็นงัวที
เปิดใส่ธกสไหมอาจารย์
เปิดใส่ต้องกระสอบพี่น้องครับยืนทั้งกันแท้นี่พี่น้องครับเห็นคักไป 67,500 ท้องกับสติงเลนะครับมาเบิ่งกันว่าลูกพอใดเพิ่นจะเปิดจะห้องไว้เท่าไหร่เด้อครับที่เด็ดเลยพี่น้องครับยุ่ยมาก ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง
ออกแดดออกแดดโทษ
ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับคลิปนี้มาพ้อกันอีกแล้วกับคอกวัวพ่อแก่น EP ที่ 10นะครับเด้อพี่น้องมื้อนี้มีงัวกลางทุ่งนามาให้พี่ให้น้องนี่ได้เบิ่งหลายเลยครับพุ่นใหญ่กันอยู่พุ่นครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังค่อยๆไล่เลี้ยงกันไปเบิ่งที่ละโตนะครับเนาะ สำหรับพิกัดของคอกวัวพ่อแก่นนะครับกะอยู่ที่บ้านดงมันตำบลหนองม่วงอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้ตัวใดโคมใดมีแม่ลูกแล้วก็งัวท้องหลายตัวอยู่ด้วยครับมื้อนี้พี่น้อง ก่อนอื่นกลับไปทักทายกับทางเจ้าของงัวกันครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับมีพี่ติดสิบเลยครับผม
ครับ
เอามือนี้มีแดงหลายตัวทองเดียวกับหลายตัวอยู่ครับให้ อาจารย์บุญชูคนนั้นแนะนำด้วยครับเด้อ
นี่แหละครับมื้อนี้แดงทุกตัวแล้วครับพี่น้องแดงจึ้งครึ่งเต็มเลยเด้อครับเด้อพี่น้องพูนเอามีแม่เอาแม่ลูกก่อนบ่ครับนี่
ครับผม เอาแม่ลูกนี่ก็ได้ครับผม
ลูกของแม่นี่แม่นบ่ครับ
แม่นครับผมลูกของแม่นี่
นี่เด้อครับเด้อเอาแดดก็สิเป็นบูบวาบบูบวาบจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเป็นวัวแดงแม่ลูกตัวเมียนะครับพี่น้องครับนี่ตัวแม่มันนี่ก็สิสูง140กว่านะครับพี่น้องครับ
ครับผม ลูกนี่ก็จะเข้า3 เดือนกว่าแล้ว
ลูกสิเข้า3 เดือนกว่าแล้วเป็นลูกพ่ออะไรครับนี่
ลูกของไอ้เรดแลมโบครับผม
ลูกของเรดแลมโบ้เด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่แหละเอาอยากจะได้ตัวนี้แดงดีเด้อครับเด้อนี่
แดงดี
ที่เข้า3 เดือนอันนี้เขากะนี่แหละครับมีเท่านั้นแหละเพราะท่านได้เห็นครับผมมันบ่มีเขาดอกครับพี่น้อง
เขาพ่อได้เฮ็ดบ่ได้หยังมีสำนักเอง
นี่แหละเป็นลูกตัวที่ใดของแม่เพิ่นครับ
ลูกตัวแรกเนี่ยครับอาจารย์
ลูกตัวแรกนะครับเนาะ
ครับผมเขาเพิ่นยาวซื่อ
นี่ นี่ลูกตัวแรกแม่กับท่านผสมติ้นเนาะครับเนาะ
แม่กำลังสิขึ้นนี่น้ำเพิ่นกำลัง
โอ้แม่เพิ่นว่ากำลังน้ำ
เมือกออก กำลังสมบูรณ์ขึ้นว่างหนึ่งอยากกันลูกเล่นนมหลาย
กำลัง โอ้น้ำออกหลายแล้วตัวพี่น้องนี่
ครับผมแม่นอีบ่
นะครับเนาะ
กี่มือก็ผสมแล้ว
เอา ตัวนี้คู่นี้ลูกแดงดีครับตัวกะทิ
ครับผม
หางกะทิงอจังน้อยบ่ครับเนี่ย
แม่นครับมีหางนี่อย่างว่าจังไงมีสำนัก
มีทำนั่นแหละตำนี้แม่นบ่
แม่นครับผม
นมกะทิมีตุ้มนิดนึงนะครับพี่น้องนมตุ้มนิดนึงข้างกว่าสมัยข้าวโพดนี่แหละพี่น้องครับ
นมเป็นไงอาจารย์ ครับ
นี่เอาคู่นี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
แล้วก็ คู่นี้เปิดไว้79ครับผม
79,000แม่ลูกตัวเมียแดงเลยเด้อครับพี่น้องเด้อนี่
ครับผม
หมูท้องกับมีหมูออกเป็นตัวเมียให้แล้วก็มีเลือกเอาครับพี่น้องครับ
ครับต่อรองได้ส่งฟรี ภาคอีสานเนี่ยนะครับผม
ส่งฟรีภาคอีสานนะครับพี่น้อง
ครับผม
ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับบัดนี้
064-678-2979 ครับผม
นี่นะครับเด้อบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีหรอกครับอาจารย์
ส่งฟรีภาคอีสานนะครับพี่น้องครับ อันนี้งัวแดงดีนะครับเด้อแต่ว่าขี้ฟ้ามันก็สิเป็นไอ้
แม่นอยู่
กี่ฝ่าไหลกับสีแดดบดแดดออกจักหน้อยครับพี่น้อง
ครับ
ลูกนี่บ่มีติ่งนะครับเนาะ โอ้ตัวนี้ตันๆไหมครับพี่น้องเอา79,000ต่อรองเอาครับพี่น้องบัดนี้ตัวโล้นธรรมชาติตัวหนึ่งเป็นงัวท้องบ่ครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องแล้วครับผม
ตรวจให้ไหมครับ
เห็นตั้งแต่คลิปแรกหมดแล้วจะเท่านี้ตรวจเรียบร้อยประกันได้
บัดนี้ท้องให้แล้วครับพี่น้องครับบัดนี้
<laughs> ผ
ดึงมาทั้งพี่ครับบัดนี้
สมเรียบร้อยผู้ซูเปอร์เอ็กซ์นะครับเอาเก้าล่ะ
ตัวนี้ท้องกับซุปเปอร์เอกนะครับเพราะว่า ไอ้เที่ยวแรกมันบ่ติดนั่นเลยผสมไหม
แม่นอยู่นี่โดนแล้วครับอาจารย์
บัดนี้ติดท้องแล้วครับพี่น้องตรวจให้เรียบร้อยแล้ว
อยู่ตั้งเป็นสาวจนว่าท้องติด
สูงก็สิประมาณ150ได้เด้อครับพี่น้องตัวนี้
ครับผม รับประกัน
ล้วนธรรมชาติรับประกันทองให้นะครับเนาะซุปเปอร์เอกอันนี้เพิ่นมีใบมีหลอดให้เด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับผม มีใบมีหลอดผสมอยู่กับนี่เลยครับผม
ผสมอยู่นี่เลยเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่าใบซุปเปอร์เอกจะสีอยู่รถคันไหนบุเป็นหลายคันพี่น้อง
<laughs> ใบเก็บน้ำบ่ทัน
อันนี้นะครับเด้อ
แต่ว่ามีแน่นอนผสมอยู่นี่มีคลิปไทยให้เบิ่งพร้อมครับผม
มีคลิปให้เบิ่งมีฮอดคลิปท้ายคลิปตรวจนมซีหัวเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับผม มัน ครับตัวนี้ไม่มีตำหนิอาจารย์
เอา ไม่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ยตัวงามๆบัดเดียดบดพี่น้อง
ครับ
เอาตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้107,000ครับผม
100,000กับอีก 7,000 ล้นธรรมชาติท้องด้วยนะครับพี่น้องครับตัวใหญ่เด้อครับเด้อ
ครับผม ครับผม
แข้งขาดำดีตะไนหน้าโหนกหน้านูนๆนี่แหละครับพี่น้องครับ
เชื่องดี
นี่เด้อ
ครับผม
งวดตัวนี้เชื่องมากเล่นน้ำข้นพี่น้องครับนี่เด้อ
แม่นเพิ่นจะให้รูปตัว
ชอบเล่นนะครับพี่น้องครับมาไข่คนเก่าเอาลูกนะ
ครับ
นี่
มาได้อาจารย์
จับได้บายได้ อันนี้ล้นธรรมชาติเด้อครับพี่น้องครับนี่ อันนี้แหละยำตังเมเล่นอยู่นี่ครับ100,000กับอีก 7,000ต้นนะครับเนาะ
ครับผม
100,000กับอีก 7,000เล็บกะนี่แหละครับเห็นบ่ ตำหนิไม่มีนะครับเด้อ
ยืนดีๆลูกยืนดีๆ
นี่แหละครับผมอยากจะได้มาเอาเลยครับพี่น้องครับ เบื้องข้างด้านนี้ครับพี่น้อง
เบิ่งตัวจริงหน้าคอกก็ได้ครับผมใหญ่ดี
มาเบื้องตัวจริงหนาคอกนะครับเด้อถ้าสีมันบ่ชัดครับพี่น้องครับ
ครับ
ตัวใหญ่แล้วก็สีแดงดีอยู่ครับผม ดูใกล้ๆกันไปเลยนะครับนะ มันมาไข่เก่าตัวพี่น้องนี่แหละนอกเมื่อเอาแผ่นหลังนะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ
รับประกันในศูนย์แนวอยู่ดอกตัวนี้พออยู่น้ำโดนครับ
อยู่เลี้ยงไว้โดนแล้วเนาะครับเนาะ
ครับผมแม่น
นี่แหละสีด้านข้างด้านนี้ครับพี่น้องครับเห็นชัดไปบัดนี้แดดออกแล้วเอาดึงหัวไปทางพุ่นครับบัดนี้จะเห็น
มาลงมา
สีใสแดดคักๆนะครับเนาะนี่แหละคอกวัวพ่อแก่นเบิ้งครับพี่น้องครับเอาตัวใหญ่เลยเด้อครับเด้อนี่ แดดบุบบาบดอีกแล้ว เอาตัวต่อไปครับผม
ครับผม
มักตัวไหนมาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับ
เอาแม่ดำนี่ก็ได้ครับแม่น
เดี๋ยวไล่เบิ้งที่ละตัวครับ งัวใหญ่กันอยู่อันนี้งัวท้องมันบ่ครับนี่
อันนี้ท้องครับผม ท้องตัวไหนรู้
อันนี้เป็นท้องเดียวเป็นบ่ครับ
ท้องเดียวครับแม่เดียวแม่เดียว
แม่เดี่ยวเด้อครับเด้อพี่น้องครับเอา
ตัวนี้น่าจะมี
เบิ้งมุมสูงครับพี่น้องครับ
มาอยู่ดอกใบ
ตัวนี้น่าจะมีใบอยู่นะครับ
ครับ
ตัวนี้งวดแดงบดดีๆเด้อครับเด้อโอ้ยสีไหมพี่น้อง
มี อยู่
เอาจับกล้องขึ้นสีไปทั้งสี่เลย
<laughs>
งวดบักงาม
ครับ
นี่ อันนี้ทองกับสติงเล201นะครับพี่น้องครับ
หนาดีตัวเนี้ย
ผสมวันที่ 10 มกราคม 65กำหนดคลอดกับ 17 ตุลา 65งัวอ่างลึกๆนะครับ สูงกับประมาณ140เด้อครับพี่น้อง นี่เด้อ
มาพี่ลงมาเด้อเขามาโซ่หุ่นก่อนนะ
นี่ หนังหนาๆนี่แหละครับ ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไป67,500ครับผม
67,500นะครับพี่น้องครับ เห็นแล้วมาเบื้องหน้าคอกตัวจริงนะครับเด้อถ้าสีมันบ่ชัดครับ
อันนี้ท้องสาม
ท้องที่3นะครับพี่น้องครับ นี่วัวลูกที่3หน่อยเด้อแข้งขานี่ถุงเท้าดำหมดเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้เพิ่นดึงออกไปทางนี้นะครับเนาะ ไปลูกเดินเดินเบื้องไทยยางไปน้ำครับพี่น้อง อ่ะ นี่นะครับเนาะ เห็นไหมครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบื้องทางท้ายทางหางนะครับบัดนี้ เอาก็เอาแบบตามธรรมชาตินี่แหละครับสไตล์ของบุญชูเนาะเอาแบบเทคเดียวเลยครับพี่น้องครับ
เป็นบืนไปมาลงมาไปบ่ได้ดอก
อยากไปน้ำมูบ่ะ
ค่าเสียกอยู่
นี่นะครับพี่น้องครับติพายยางน้ำเมืองน้ำก้นน้ำไถ่นะครับเนาะ น
พ่อี่
พ่อลูก
ดารานี่คือสิย่างดี
บ่มี นมสีหัวอยู่เด้อครับผมเหลียวไปนี่พี่น้อง
ครับผมแมน
เดี๋ยวผมยางน้ำเมืองตัวหนึ่งกัน ตัวใหญ่ๆก็จังไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะ อึ๊บ นี่นะครับ ดาราเดินหนีแล้วส่วนไทย
หน้าเพิ่นคมดีเลยล่ะ
ครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ส่วนหน้าครับพี่น้อง เห็นชัดบ่ครับงัวผูกเงาด้วยพี่น้อง
ผูกยาวอยู่ครับอาจารย์
เอาตามธรรมชาตินี่แหละ
เดี๋ยวผมดึงแขน
ตัวต่อไปครับผมเห็นชัดบ่หน้า
เอาตัวข้างๆกันนี่ก็ได้ครับผม
เอาตัวข้างๆกันก็ได้เอาเรื่องหน้าก่อนเมื่อกี้บ่เห็นหน้าปานใดตัวนั้นเบิ่งใส่กันนี่แหละเอานี่ ตัวนี้งัวท้องบ่ครับนี่
ท้องนี่ครับอาจารย์
ท้องคือกันตัวนี้ตัว หนาลึกใหญ่คือกันเด้อครับพี่น้องเด้อ เอามาเบิ่งกัน
อันนี้ก็รับประกันคือกัน
ตัวนี้ดำห่อนหัวนมครับพี่น้องครับรับประกัน
แม่นครับผม
สูงใหญ่ ตัวนี้กับท้อง
อันนี้
KF31 รับประกันท้องคือกันนะครับพี่น้องครับนี่มาเลือกมาชมเอาเลยนะครับเนาะ
ก็เชื่อง
ผสมวันที่เดี๋ยวนะครับเด้อ29 ตุลา 64บ่ครับ กำหนดคลอดกับ6 สิงหา6 65นะครับพี่น้องครับนี่เอาเบิ่งตัวนี้ตัวใหญ่
มาถอยมาจะไปกวนกัน
ตัวนี้น่าจะ 145ได้นะครับเป็นงัวที่ลึกอีกตัวนะครับ
แม่นที่มหาบวกอยู่ดอกอาจารย์
จิ้มดำๆแบบนี้แหละ ตัวนั้น 67,000ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้85ครับผม
85,000นะครับเพราะว่าเป็นงัวที่ตัวใหญ่ก็ตัวนั้นหลายเนื้อหนัง
ครับผม ง่ายครับง่ายหลาย
ใหญ่ก็กันหลายนะครับเนาะนี่
ตัวนี้ท้องสองอาจารย์
85,000ท้องที่2ดำโบดหอดหัวนมตัวนี้กับบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่ครับบ่มีครับ
ไม่มีตำหนินะครับ
จะมีติงบ่อาจารย์มีบ่
นมอ่ะ
แม่น
นมกับซี่หัวอยู่ด้วยครับพี่น้องซี่อยู่ด้วยผมเหลียวเบิ่งอยู่นี่ก็ได้
ซีบ่
พยายามตึง
มีน้อยเดียวนั่นพอติดๆไอ้แปะนั่นอาจารย์
มีบ่ทางนี่ ใส่
คือบ่แม่นแม่นบ่
มันเมียน เหลียวบ่เห็นพี่น้อง มันว่าเป็นตุ่มมันติงดอกมันเป็นไข่กับตุ่มนิดหนึ่งขี่แมงวันไหมพี่น้องเอา
มันเป็นตุ่ม มันเป็นตุ่มแม่น
ตัวใหญ่นะครับอันนี้ 85,000ตัวนะครับเนาะ
85,000ครับผม
ตัวนั้น 67,500นะครับพี่น้องครับนี่
บ่ดึกบ่ดี
บดลึกนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งส้นหนาครับผม
หน้าคักโพดหน้า
ผมว่าเงินตื่นใบผมถืออยู่นี่พี่น้อง
กระโบกตามันใหญ่
กีบเล็บก็ดีๆอยู่เด้อครับเด้อ
ครับ
นี่แหละกีบเล็บก็ได้พี่น้องครับเอาเล็บดีๆอยู่เด้อครับเด้อ อ่ะนี่แหละ เอาให้เบิ้งกีบเล็บสั้นๆนี่พี่น้อง เบิ้งสีตัวนี้ก็คักบัดนี้พี่น้องครับนี่ ยืนทั้งกันแท้นี่พี่น้องครับเห็นคักไป 67,500 ท้องกับสติงเลนะครับตัวนี้ท้อง KF31 พี่น้อง
ครับผม
อ่ะ
ประกันท้องทุกตัวครับอาจารย์
ประกันท้องทุกตัวเด้อครับเด้อ
ครับ
มีงัวท้องมาให้พี่ให้น้องได้เลือกได้ชมหลายตัวเลยเด้อครับพี่น้องครับนี่ สีเห็นคักไปครับพี่น้องครับบัดนี้เบิ่งเอา นี่อย่างใหญ่เลยนะครับเนาะคอกวัวพ่อแก่น EP ที่ 10นะครับ
มักแต่ว่านมดำน้ำนี่แหละ
หัวนมดำพร้อมนะครับเนาะ ต่อไปเอาตัวนี้นะครับเนาะ
ครับผมตัวแม่ใหญ่นี่ครับ
ตัวแม่นี่ท้องมั้งครับนี่
แม่ใหญ่กับท้องครับผมตรวจท้องเรียบร้อยครับผม
แม่นี่กับท้องนะครับเด้อพี่น้องครับตรวจท้องให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ
อันนี้ใหญ่ครับเนี่ย
ตัวนี้ใหญ่ครับเอาดึงโอ้ยหัวทั้งอีกจักหน่อยนะครับบัดนี้
เอาพี่แล้วลูกมาเอ้โอ้ยืนงามคือยืนงามใส่
เดิน ยืนงามดีอยู่เดี๋ยวอยากให้โอ้ยหัวเห็นชัดตัวนี้แม่ใหญ่ท้องกับพ่อได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องกับ68ครับผม
ท้องกับ KF68 ตัวนี้อ้างใหญ่บักคักพี่น้องครับเอา
ครับผม
มาเบิ่งตัวนี้นะครับ
อันนี้ก็ตัวท้องพร้อมกันเบิดแล้วครับนี่
ท้องกับ KF68 นะครับตัวนี้พี่น้อง
ครับ
อันนี้สดๆอยู่ท้องที่2บ่ครับนี่ท้องแรก
ตัวนี้ก็ที่ท้องแรกท้องสองนะครับอาจารย์
บ่เกินท้อง2นี่แหละพี่น้องย่างหลายก็ได้
ครับท้องสองท้องสอง
ผสม15มกราคม65กำหนดคลอดกะ30ตุลา65ตัวนี้สูงกับไทยกันอาจจะประมาณ150ได้เด้อครับพี่น้องเด้อตัวใหญ่ยาวๆครับพี่น้องเอาขอฟังราคานะครับตัวนี้อยู่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้93,000ครับผม
93,000พี่น้องฟ้าวมาโลดงัวตัวนี้งัวเงินแสนแต่ว่าเปิดบ่ถึงแสนครับพี่น้อง 93,000หูสั่นๆพร้อมแล้วก็เป็นงัวที่
แม่นครับผม เปิดใส่ธกสไหมอาจารย์
เปิดใส่ท้องกระสอบพี่น้องครับงัวนิ่งๆนะครับเด้อพี่น้องครับ โอ้
เปิดขันมันว่าธกสก็ดีเปิดสูงกว่านี้
ไอพี่น้องครับก็ถือว่าความจริงปรากฏแล้วเด้อพี่น้องครับธกสไลว่าท่านว่า นี่แหละแข้งขาบดๆครับผม
มีตัวใดก็จะออกมาให้หมดเลยจังหวะเนี่ย
เนื้อหนังหนาโตใหญ่ไทยเบิ้งพี่น้องครับ
ต่อได้อีกเลยครับพี่น้องส่งฟรีพร้อม
โตได้อีกทรงฟรีฮอดหน้าคอกอีกพุ่นเงาหางบักใหญ่ไหมพี่น้องครับตัวนี้
ครับ
เอาด้านข้างด้านนี้เด้อครับเด้อพี่น้องครับเบิ้งเอา นี่เอาย้อนแสงบ่ครับผม นี่แหละ90,000เท่าไหร่ก็เมื่อกี้
93,000เด้
93,000นะครับพี่น้องนมบ่มีติ่งนะครับเด้อ นี่แหละครับผม อยากจะได้ตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับนี่90,000กว่านะครับเนาะ เห็นชัดไป นี่นะครับเด้อเอาตัวต่อไปครับไปนี่
ครับผม เบิ่งผมแม่ลูก
ไปเบิ่งทางพี่มีแม่ลูกอยู่แม่นบ่ครับ
นี่ครับนี่
เดี๋ยวมันใหญ่กันอยู่ทางพุ่นนะพี่น้องครับ
แม่ลูกสอง
เดี๋ยวจะพาเดินไปดูฝั่งนี้นะครับเนาะ เอานี่แหละครับพี่น้องครับก็เหลือแม่ลูกอีก2คู่นะครับเด้อเมื่อกี้เฮาเบิ่งหมู ใหญ่ๆแม่ทองอยู่พุ่นแล้วบัดนี้สิมาเบิ่งแม่ลูกครับตัวเมียทั้งคู่นะครับเด้อเอาตัวนี้นี่ลูกพอได้อายุจักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ไอ้ผสมมัน นี่แหละผสมโตผสมโคมผสมจริงนะอาจารย์แต่ว่าแม่เพิ่นนี่ผสม
คมโตนะครับ
ผสมไว้แล้ว
อันนี้ลูกเกิดจากผสมจริงนะครับพี่น้องแต่ว่าแม่นี่ผสมไว้แล้วกับ
ครับผม
CY178 นะครับเด้อ อ่ะไปไหมลูก ไปก่อนCY178 ผสมวันที่ 22 มกราคม65นะครับกำหนดคลอดกับวันที่ 1 พฤศจิกา65นะครับเด้อตัวแม่มันเนี่ยพี่น้องอันนี้ลูกเลยประมาณจะเดือนละครับตัวนี้ สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรวัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง
ตัวนี้ลูกสิจักเดือนอาจารย์ประมาณคืออาจารย์ว่าประมาณ 4 เดือนเนาะประมาณ
ประมาณ 4-5 เดือนนี่พี่น้องครับแม่น 4-5 เดือนเนี่ยย่างหลายพี่น้องครับเอาเนี่ยลูกตัวเมีย
4-5 เดือนนี่เนาะ
ลูกน่าจะตัวที่2นะครับเบื้องรูปร่างแม่
ครับ
เขาสดๆอยู่นะครับพี่น้องครับ
แม่น
ลูกตัวที่2เหรอพี่น้องครับนี่ที่ผสมไว้
ตัวต่อไปก็สิไป
ตัวนี้พวงหางยาวด้วยครับเด้อสูงกับ 403
งามคักยังมาพ่วงหางก็ไปใส่ตัวอื่น <laughs> ใส่งัวใหญ่คือคักเนาะ
พวงหางยาวด้วยครับพี่น้อง สูง130กว่านะครับคู่นี้มึงไอ้ว่าไว้เท่าไหร่ครับคู่เมื่อกี้
คู่นี้เปิดไว้75ครับ
75,000เด้อครับพี่น้องครับฝุ่นลูกมันจะฝุ่นนะพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่ ไหลตัวนี้หนีกันพี่น้องแท้ละ
เรามาใหม่แล้วก็เลยแบบวนหมู่จักหน่อย
ครับนี่นะครับเด้อ75,000กับลูกตัวนี้นะครับเด้อพี่น้อง นี่
ถือว่าลูกก็เก่งอยู่เด้เนาะ
ลูกก็ถือว่าเก่งครับพี่น้องครับนี่ให้ลูกก็ยุ่ยหนาก็แม่หลายอยู่ครับ
นี่ขนาดผสม
75,000เด้อครับเด้อ
จริงเด้
นี่นะครับ75,000บ่มีตำหนินะครับเนาะครูนี่
บ่มีครับอาจารย์
พวกเล็บพอยังผมเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆนี่ก็สั่นๆอยู่นะครับพี่น้องครับ
ครับงามเรียบ
นี่ บัดนี้ตัวต่อไปยางไปอยู่พุ่นเด้อพี่น้องลูกของแม่พุ่นนะครับเด้อแม่มันเข่าห่มแล้ว
เดี๋ยวผมเอาแม่ออกก่อน
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันเนาะ75,000บัดนี้ตัวนี้ยุ่ยๆแดงๆนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับเนาะ ตัวนี้ย่างเด็ดเลยแหละครับลูก มาเบิ่งกันว่าลูกพอใดเพิ่นจะเปิดจะห้องไว้เท่าไหร่เด้อครับที่เด็ดเลยพี่น้องครับยุ่ยมาก
อันนี้ผมเป็นลูก
อันนี้ใบลูกกันป่ะครับนี่
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกของไอ้ นี่นะครับเด้อพี่น้องครับ ฮุสตัน 999/1 นะครับเนาะ เกิดวันที่1กันเดี๋ยวนะ15 พฤศจิกา64นะครับพี่น้อง ฮุสตันเกิดวันที่15 พฤศจิกา 64นี่ไปโชว์ตัวเสด็จออกไปลูกไปเร็ว
เอามาโซ่ตัวกัน <laughs> รักษาผิวแท้
เอาแบบงัวเขาต้มหอมพี่น้องรักษาหุ่นรักษาผิว
มันแดดแห้งโพดเนาะ
ครับ
เอายืนก่อนยืนก่อน
นี่แหละลูกฮุสตันแม่ผสมไหมครับนี่
แม่ผสมวันที่1ว่าหันครับผมผสมอเมริกา
ผสมอเมริกาวันที่ 1ไปอีกครับยังไปอีกเดี๋ยวเอาใส่เด็ดครับเอาไปลูกไปเร็ว
779 ครับผม
แม่ผสมอเมริกา779มีใบไห่ด้วยครับเด้อ
ครับผม มีอยู่ครับมีอยู่
แต่ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้แม่นี่มีติงนะครับพี่น้องครับ
มีจริงครับ แม่น
มีติ่งแต่ว่าเครื่องดำเครื่องบดดีครับโพดคู่นี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ผู้นี้เปิดไว้ 93ครับผม
93,000นะครับตัวนี้ลูกมันงามนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
อ่ะนี่นะครับเด้อ เดี๋ยวสิพาเบิ้งแม่กับลูกทางนี้ใส่กันนะครับเนาะ
ลูกนี้ได้ 3-4 เดือนไปอาจารย์มั้ง
ลูกนี่ประมาณ3-4 เดือนนะครับพี่น้องครับ เปิดไว้93,000นะครับเด้อนี่เบิ้งทายยางไปน้ำครับพี่น้องครับไม่มีตำหนิจิ้มแม่ดำดีโพดนะครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งแม่ครับจังสิไปเบิ้งลูกครับพี่น้อง นี่แหละครับผม นมที่มีติ่งข้างซ้ายนิดนึงครับพวกเล็บเดี๋ยวผมจะเบิ้งให้อยู่ไกลๆนี่ เอาบ่ยาวดอกครับพี่น้องครับเอา นี่อยู่ในป่าหญ้าป่าเฟียงงัวอ่างใหญ่นะครับเนาะแต่ว่าผมสินำเสนอลูกตัวนี้เป็นอย่างคือ93นะครับเนาะเบิ้งลูกมันหลด ดำดีไอ้จิ้มดำดีตัวไหนครับพี่น้องครับ
แม่นประมาณ 3-4 เดือน
นี่นะครับเด้อ
3-4 เดือนก็ซ้ำนี่ละ
ครับผม นี่นะครับเอาไปหาแม่ลูกไป ผู้ใดอยากจะได้ตัวใดมาเลือกมาชมเอานะครับพี่น้องครับ นี่เดี๋ยวสิพาเบิ้งลูกไก่ๆครับพี่น้องครับ
แต่ว่าหนังเกินตัวเนาะ
นี่นะครับเด้อ อยากจะได้ตัวนี้มาเอาเลยนี่แหละเบิ้งลูกเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยเด้อครับเด้อพี่น้องครับ ลูกของ
ฮุตตัน
ฮุสตัน 999/1 นะครับเด้อนี่เบิ้งความย่อยของหูสันๆนะครับพี่น้องครับนี่
ครับ ผมมีตำหนิหรอกครับอาจารย์มีแต่ปานทองปานเงินเพิ่นนั่นแหละ
ไม่ มีแต่อันนี้ปานเงินปานทองนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นมลูกล่ะ ลูกบ่มีนมติ่งนะพี่น้องครับ
ลูกบ่มีติงครับอาจารย์
แม่นิดนึงแต่ว่าลูกบ่มีครับผมยิ้มดำดีโพด
ครับผม หางก็ดี
หางก็ดีพวงหางดำนะครับบ่มีดอก
หางก็เบิ่งแล้ว บ่มีแซมบ่มีดอก
นี่แหละอยากจะได้ตัวไหนมือเลือกมาชมเอาครับพี่น้อง
ครับผม ใช่แล้วจ้องค่อยมีแดดเนาะอาจารย์
ท้ายเราจึงมีแดดครับวันนี้ เอา
<laughs> ครับ
พอเห็นก็มาเบิ่งตัวจริงเอาครับพี่น้องครับ
แม่นครับผมมาเบิ่งตัวจริงกันเลยครับ
อยากจะได้ตัวใด มา
แต่ว่าสดดีทุกตัวอยู่ว่ารอบนี้
เลือกมาชม ครับ
ครับผม
เอาจากในคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ